สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมมีของดีมานำเสนอ เต็นท์ขายของแบบพับเก็บได้ ที่บอกเลยว่า โคตรคุ้ม ใช้งานง่าย แข็งแรง ทนแดด ทนฝน เหมาะกับทุกกิจกรรมกลางแจ้ง ไม่ว่าจะขายของ จัดงาน หรือออกบูธนิทรรศการ เต็นท์ตัวนี้ตอบโจทย์ครบครับ ชุดหนึ่งประกอบด้วยโครงเหล็กหนาพิเศษ และผ้าใบหลังคาเต็นท์ ผ้าใบโพลีเอสเตอร์เคลือบ PVC กันแดด กันฝน 100%ไม่ต้องกลัวเปียก ไม่ต้องกลัวร้อน สีไม่ตก ไม่หลุด แม้โดนน้ำฝนจัดๆ โครงเหล็กพ่นกันสนิมด้วยสี powder coat แข็งแรงมากครับ เสาเต็นท์หนา ทนแดด ทนฝน สีสุ่มขาวหรือฟ้าอ่อน ดูดีทุกแบบ ผ้าใบมีให้เลือกถึง 4 สี น้ำเงิน แดง เขียว ขาว ส่วนโครงเต็นท์มี 2 สีหลัก คือน้ำเงินกับแดง เลือกได้ตามสไตล์เลยครับ ขนาดมีให้เลือกหลากหลาย2คูณ2 2คูณ3 3คูณ3 3คูณ6เมตร จะตั้งแผงลอยเล็กๆ หรือเปิดบูธใหญ่ๆ ก็จัดได้หมด จุดเด่นคือผ้าใบหนา 1,300D ระดับความหนาที่มืออาชีพเลือกใช้ ระบายอากาศดี ไม่อับชื้น ทำความสะอาดง่าย ใช้งานสะดวก พับเก็บไว ไม่เปลืองแรง บริการจัดส่งรวดเร็วทันใจ สินค้าคุณภาพมาตรฐาน คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ ใช้ได้ทุกสถานการณ์ งานเลี้ยงกลางแจ้ง งานบาร์บีคิว งานขายของริมถนน กิจกรรมสวนชายหาด หรือแม้แต่ช่วยบรรเทาภัยพิบัติก็ยังได้ ข้อควรระวังนิดนึงนะครับ อย่าใช้คัตเตอร์กรีดกล่องตอนแกะสินค้า เพราะอาจโดนผ้าใบขาดได้ และอย่ากางเต็นท์ในพื้นที่ที่มีลมแรงหรือเปลวไฟ รวมถึงบริเวณที่น้ำฝนไหลลงตรงๆ เพราะอาจทำให้โครงหรือผ้าใบเสียหายได้ ถ้าจะกางในพื้นที่ลมแรง แนะนำให้ใช้สมอบก พุก หรือถุงทรายถ่วงขาเต็นท์ไว้เพื่อความปลอดภัย และถ้าอยากยืดอายุผ้าใบ แนะนำให้รองจุดเสียดสีด้วยผ้าหรือฟองน้ำครับ วิธีดูแลก็ง่ายมาก เช็ดให้แห้งหลังใช้งาน หลีกเลี่ยงสารเคมีแรงๆ และอย่าใช้ของแหลมขูดขวาน สนใจสั่งซื้อกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย หรือกรอกโค้ดค้นหาเต็นท์พับขายของ รับรองว่าได้ของดีใช้งานคุ้มแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า